สวัสดีครับผม KRUPATEE นะครับวันนี้ก็จะพาทุกคนมาชมนะครับการเล่น soft sparring นะครับหรือว่าเล่นเชิงเบาๆลงนวมเบาๆก็ได้นะครับกับนักเรียนที่มีโอ้โหขนาดตัวสูงมากกว่า2 เมตรแน่นอนครับคนนี้คุณมี่นั่นเองนะครับปกติก็เรียนมวยไทยวันนี้มาชวน sparring แบบสากลกันหน่อยนะครับยังแย่ๆยับๆกันอยู่มี่บอกมาหน่อยสิต่อยแรงๆหน่อยโอ้ขวาไปทีนึง KRUPATEE ทักทายคุณมี่ก็แยบนะครับนี่ครับช่วงเขายาวกว่าแล้วหมัดแยบนี่มีประสิทธิภาพมากเลยนะครับวัดระยะทำลายจังหวะเห็นไหมครับถ้าบล็อกไม่ดีกันไม่ดีนี่โดนบ่อยๆนี่เจ็บนะครับ ขวาเข้าไปก็ยังไม่เข้าครับนะครับประสิทธิภาพของหมัดก็จะลดลงนะครับด้วยเราชกกันเบาๆนะครับชิงจังหวะกันนะฮะ ชิงจังหวะชิงไหวชิงพริบนะคุณมี่ก็วัดระยะด้วยช่วงแขนที่ยาวมากกว่า1 เมตรโอ้โหนั่นแหละครับแยบแยบแยบมาKRUPATEEก็เน้นที่ลำตัวนะครับเราเจอคู่ชกตัวใหญ่ก็ต่อยลำตัวไปก่อนแล้วครับ นานๆทีค่อยขึ้นบนแยบแย่เข้าไปยังไม่มีโอกาสได้ชกหน้าเขาเลยนะครับยังไงโยกโชว์สายตาหน่อยหนึ่งเนี่ยที่กล้าปล่อยหมัดก็เพราะว่าเรารู้ระยะอยู่แล้วนะครับว่าระยะนี้เขาต่อยไม่โดนโอ้โหแล้วลูกนี้จะกระโดดชกหมัดแหม ร้ายกาจนังนะโอ้โหกระแทกท้องไปทีหนึ่งแยบเหมือนกันแย่เหมือนกันคุณมี่ก็แย่นะครับยังดูเชิงกันอยู่แยบเข้ามากระแทกหน้าไปทีโอ้โหบล็อกหลวมไปฮุกซ้ายลำตัวนะครับเขาบนเราล่างมาอีกหน่อยมาอีกหน่อยไม่เจ็บเลยไม่สะทกสะท้านคุณมี่บอกอย่างนั้นบล็อกเข้าไปฮุกซ้ายทีขวาบนคืนกลับมาครับคุณมี่มีแยบซ้ายKRUPATEEต่อยขวาลำตัวคุณมี่แยบซ้ายลำตัวแยบหน้าบ้างKRUPATEE 1-2ลำตัวเอาหน่อยต่อยหน้าผมหน่อยดิต่อยหน้าผมหน่อยนี่อยากเจ็บอยากเจ็บโอ้โหแค่นี้เองเหรอเอาดีครับตอบสนองความต้องการซะหน่อยครับด้วยเทคนิคนี้ครับแยบล่างแล้วก็ขวา overhead บนหรือโขกนาสานะครับถ้าเป็นเชิงหมัดของมวยไทยนะครับเรียกลูกนี้ว่าโขกนาสาใช้ได้ดีเลยนะครับสำหรับ ในเวลาที่เราเจอคู่ต่อสู้ตัวใหญ่ๆเนี่ยตัวโตๆนี่หมัดโขกหมัด overhead เนี่ยแยบท้องไปทีสวนกันครับ บนกับล่างนะครับ เอาติดบล็อกผมอีกแล้วคุณต่อยยังไงเนี่ยต่อยให้โดนหน่อยดินี่คุณมีท้าทายหน่อยแล้ว 1-2 มาที่ใบหน้านะครับก็ไปเบาๆกันนะครับ ชิงไหวชิงพริบเอารอดูจังหวะขวาไปที มีอาดเหงื่อซ้ายมาอีกแล้วครับลูกนี้ลากสลับบนอีกแล้วครับเหมือนเดิมเลยถึงกับปรบมือให้เลยนะครับโอ้บอกต่อยผมหน่อยต่อยผมหน่อยดิหนักๆหน่อย บล็อกหน่อยนะครับฝึกบล็อกเวลาบล็อกก็ต้องเกร็งแขนเกร็งคอนะครับแล้วก็อย่าอยู่เป็นเป้านิ่งให้เขาเลือกต่อยได้สบายใจนะ head movement หน่อยนี่เชิบชับเชิบชับนี่แย่เข้าไป ก็ยังไม่ค่อยกล้าออกวุธเท่าไหร่ครับคุณพี่โอ้โหยับท้องไปทีนึงขวาตัดลำตัวไปอีกแล้วนะครับบนสลับล่างบ้างเอาโดนไปชุดหนึ่งครับKRUPATEEอ้าวแล้วยังไงโอ้ไม่ไหวกันแล้วทั้งครูทั้งศิษย์ จบเกม